สังสารวัฏ เปรียบชัด ดังขุนทะเล แต่มีค่า หักเห เป็นสองสถาน เดี๋ยวเป็นบาป เดี๋ยวเป็นบุญ หมุนตามวาน คือตามปัจจัยการ ปรุงแต่งไป เหมือนขี้ผึ้ง ถูกเย็น เป็นของแข็ง ถูกร้อนแรง ก็เป็นน้ำ หลามหลากไหล เป็นทะเล บุญบาป สับปรับไกล พ้นเสียได้ จึงเสรี มีนิพพาน ต้นมะพร้าว นั้นแม้อยู่ กลางขุนทะเล ไม่หักเห ตามปัจจัย ในทุกสถาน ฝนไม่ต้อง ถึงฟ้าร้อง ก็ไม่ราน เพราะมันผ่าน พ้นปรุงแต่ง แห่งบาปบุญ ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังจาก สถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ทุกๆเช้า วันเสาร์อาทิตย์ อาตมภาพพระมหา Abhisit Thitavano มานอบน้อมนะโม คุณของพระรัตนตรัย พบกับญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายในเวลา ตีห้าครึ่งถึงหกโมง เสาร์นี้ ก็เป็นเสาร์แรกของเดือนกรกฎาคม ห้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด ขึ้นสิบค่ำ เดือนแปด บทกลอนตอนต้นกล่าวถึงเรื่องของ วัฏสงสาร และก็ ภาวะ นิพพาน ทะเลขี้ผึ้ง มนุษย์เรานั้น เวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏสงสารยาวนานนัก เดี๋ยวก็ทำบุญบ้าง เดี๋ยวก็ทำบาปบ้าง ตามปัจจัยการก็คือปัจจัยที่มันปรุงแต่ง ทีนี้ กิเลสทั้งหลายที่เกิดขึ้น ก็เปรียบเสมือน น้ำก็ได้เปรียบเสมือน ธาตุตามธรรมชาติต่างๆนี่พูดถึงน้ำ ข่าวล่าสุดประเทศจีนโดน กระแสน้ำไหลหลาก บ้านเรือนพัดพังเสียหายมากมาย แต่นั่นก็เป็นเหตุปัจจัยภายนอก ส่วนเหตุปัจจัยภายในก็คือความสุขความทุกข์ ที่เกิดอยู่ตลอดเวลา หากใครท่านใด จะเป็นบรรพชิตนักบวชหรือญาติโยมทั้งหลาย มี ภาวะนิพพานคือความเย็นจิตอยู่ในใจ คนโบราณก็บอกว่าฝนตกไม่เปียกไม่ต้อง ฟ้าร้องก็ไม่ตกใจไม่หวั่นไหว นะเพราะ อยู่ห่างจาก การปรุงแต่ง หรืออยู่เหนือ บุญบาปสุขทุกข์ความเสื่อมความเจริญได้ แต่อย่างที่กล่าวเป็นประจำว่ามันไม่ง่าย <laughs> ถึงไม่ง่ายไม่ง่ายอย่างไรเราท่านทั้งหลายก็ต้อง ปฏิบัติ ตามแต่กำลังความสามารถ หรือบุญกุศลที่เราสั่งสมเรามีกันอยู่ เมื่อ สองวันที่ผ่านมาท่านผู้ฟัง ชมรมผู้สูงอายุ สิบห้าทับสี่สิบสอง ของบ้านสวนควนขนุนนี่ ก็ได้นิมนต์อัตภาพได้ แสดงธรรมในโครงการ สุข สงบ ญาติโยมพากันมาวัดเมื่อวันพระที่ผ่านมานี่ ใน ความต้องการของ ญาติโยมผู้สูงวัย หรือว่าสมาชิกของชมรมก็ อยากให้นำธรรมะเรื่องความสุข โดยความสงบ เพื่อให้ผู้สูงวัยได้มีที่พึ่ง แล้วก็มีความสุขในช่วงปัจฉิมวัย ประเทศไทยเรานี่กำลัง เข้าสู่ภาวะสังคมผู้สูงอายุ หรือถ้าจะพูดง่ายๆก็คือคนเกิดนี่น้อย แล้วคนมีอายุยืนมากขึ้น พออายุยืนมากขึ้น ก็สูงอายุ หรือเราจะเรียกกันว่าคนแก่ก็ตาม <laughs> เรียกว่าอยู่ในโลกนี้นาน พออยู่นานสังขารมันก็เสื่อมไปตามเหตุปัจจัยหรือธรรมชาติ บางคนก็ต้อง รับประทานยา กินยาเช้าสายบ่ายเย็น หรือว่าต้องไปพบแพทย์พบหมอที่โรงพยาบาล อยู่เป็นประจำทุกวัน แต่คนไทยเรานี่ ถือว่ายังมี ความโชคดีอยู่ หรือว่ายังมีบุญอยู่มาก ที่ รัฐบาลของไทยนี่ มีความมั่นคงในเรื่องของ การดูแลสุขภาพของคนไทย มายาวนาน ถ้าจำไม่ผิดนี่ โครงการ หลัก ประกันสุขภาพแห่งชาติตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปีนี้ สองห้าหกแปด ก็ยี่สิบกว่าปีแล้ว สปสช.เขาให้ความ มั่นคงในชีวิตของคนไทย แต่แม้กระนั้นก็ตาม เราท่านทั้งหลายก็ทราบกันอยู่ว่า ไม่ว่าโรงจะโรงพยาบาลของรัฐหรือเอกชน แพทย์หมอพยาบาลจำนวนก็ไม่ได้มากเพียงพอกับ คนเจ็บไข้ได้ป่วย นี่อย่างควนขนุนเองนี่ ญาติโยมท่านไหน ที่ไปพบหมอพบแพทย์อยู่บ่อยๆก็จะรู้ว่า บางครั้งต้องนั่งรอ คิวต่อยาวนาน หลายชั่วโมง เป็นค่อนวันครึ่งวันก็มี เพราะบุคลากรทางการแพทย์นั้นมีน้อย หรือถ้าเป็น โรคที่รักษายาก ความซับซ้อน ของโรคที่ต้องอาศัยเครื่องมือทางการแพทย์ อันนั้นก็ยิ่งลำบาก ต้องไป <coughs> ตัวเมืองโรงพยาบาลพัทลุง หรือต้องส่งตัวไปโน่นมออาจใหญ่ ก็ตามเหตุตามปัจจัยเหมือนกัน เหมือนเดิม นะ ทีนี้ ที่บอกว่าคนไทยเรายังมีความโชคดีอยู่ ตอนนี้ทราบว่ารัฐบาลก็กำลัง จะเปลี่ยนนายกใช่ไหม วันนี้ไม่ทราบเปลี่ยนหรือยัง นายก อุ๊งอิ๊งแพทองธารนี่เห็นข่าววันก่อนนี่ ศาลตัดสิน ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหม แล้วก็บอกว่าให้ ไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีแทนอะไร ทำนองนั้น แต่ว่าความมั่นคงของรัฐบาลในการดูแล พี่น้องประชาชนหรือญาติโยมก็ยังยังเป็นปกติอยู่ โดยเฉพาะ กระทรวงสาธารณสุข ก็ยังดูแลญาติโยม ในเรื่องของสุขภาพ ไม่แม้ว่ารัฐบาลจะเปลี่ยน คนจะเปลี่ยน แต่ว่า เรื่องของ ร่างกายนี่สำคัญ ไม่ว่าบางคนจะไม่แข็งแรง บางคนกำลังจะไปบางคนก็ อยู่ดีมีสุข บางคนก็อยู่มีทุกข์ ก็ทำหน้าที่กันต่อไปท่านผู้ฟัง นะ ที่บอกว่าบางคน ร่างกายมีปัญหาเช่น คนที่เจ็บป่วยพิการ เคยพูด ว่า คนพิการที่มาวัดไม่ได้ไปวัดไม่ได้ แต่ก็ยังโชคดีที่มีสถานีวิทยุ ให้ฟังธรรมะ สวดมนต์ทำวัดตอนเช้า แล้วก็ฟังวันพระฟังธรรมะตลอดวัน ก็ยังได้บุญอยู่ ยังไม่ว่าอยู่ที่ไหนบุญมันก็จะเกิดขึ้นได้ ถ้าเรานึกถึง คุณของ พระรัตนตรัย จิตใจเราก็จะมีที่พึ่งอย่างแท้จริง อ้าวที่กล่าวว่า วันก่อนเขาต้องการให้พูดถึงเรื่องของความสุขสงบ ฉะนั้นวันนี้ก็จะนำธรรมะเรื่องของความสุข มาเสนอกับญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ถามว่าตอนนี้ท่านมีความสุขมากน้อยแค่ไหน อะไรเป็นตัววัดว่า เรามีความสุขมากน้อยแค่ไหน บอกกันไม่ได้ <laughs> เพราะ เคย ได้ยิน คนที่ทำงานในวงการตลกบางคน แล้วก็ได้ยินบ่อยๆด้วย เขาว่าบางครั้งที่ทำหน้าที่ในการแสดงตลกจริงๆชีวิตไม่ตลก <laughs> มีปัญหาครอบครัวต่างๆนานา แต่ว่าก็ต้องทำหน้าที่ฉะนั้น เราเห็นบางคนยิ้มหัวเราะภายในใจเขาอาจจะ ขุ่นข้องเศร้าหมองอยู่ก็ได้ ไม่อาจจะบอกได้ เราเท่านั้นที่รู้ตัวเราเองว่า ในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี รวมๆแล้วมีความสุขหรือความทุกข์ มากกว่ากัน อะไรมากกว่ากัน แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องมีความสุขอยู่ตลอดเวลา ทุกวินาที คนที่มีความสุขอยู่ตลอดเวลาทุกวินาทีก็คือคนวิกลจริต <laughs> เราก็คงเคยจะเห็นคน คนบ้าหรือคนไม่ปกติเดิน ตามถนน ภาษาไทยเราว่านู่เดินตามอย่างนู้นแล้ว เดินยิ้ม ปบใบไม้ลมพัดก็ยิ้ม <laughs> อันนั้นสุขตลอดเวลา ยกเว้นพระ อรหันต์ ท่านมีความสุขตลอดเวลาจิตใจของท่านนั้นไม่ปรุงแต่ง แต่ว่า ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องหัวเราะหรือยิ้มตลอดเวลา เป็นความสุขภายในจิต เป็นคุณสมบัติ ของพระอริยบุคคลผู้สูงสุด ทีนี้ความสุขที่แท้จริงก็คือความสุขที่ไม่ต้องพึ่ง สิ่งที่เป็นวัตถุ มากจนเกินไป แต่ถามว่าจำเป็นต้องมีไหม แน่นอนปัจจัยสี่จำเป็นต้องมี อาหารเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยยารักษาโรค อันนี้ต้องมี ส่วนจะมีมากมีน้อย ก็แล้วแต่บุคคล <coughs> เอาทีนี้ พระพุทธองค์ได้ทรงกล่าวถึงเรื่องของความสุข ว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์ ทุกๆชีวิตนั้นแสวงหา แต่ความสุขต้องแยกเป็นสองอย่างเบื้องต้น สุขอิงอามิตร กับสุขสุขไม่อิงอามิตร ประเภทกามสุขนี่ ก็คือ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับรูปรสกลิ่นเสียง ทุกๆอย่าง ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา สิ่งนี้จะให้ความสุข แต่มันเป็นความสุขที่ต้องแสวงหา ครอบครอง บางครั้ง พอมันเสื่อมสูญหาย หรือว่าถูกแย่งชิงเราก็มีความทุกข์ แต่มันก็ให้ความสุขในเบื้องต้น เกินพอดี ก็มีความทุกข์ ขาด ไม่เพียงพอก็มีความทุกข์ ฉะนั้นแม้แต่กามสุขที่เป็นวัตถุ ก็ต้องมีความ พอดีพอดี หรือบางครั้งบางทีมันมีอยู่สมบูรณ์แล้ว แต่ถ้าเราทำจิตไม่ถูกต้อง มันก็มีความทุกข์อยู่นะ ยกตัวอย่าง ญาติโยมท่านผู้ฟัง อยู่พอมีพอกินพอดีพอใช้ สมบูรณ์พูนผลทุกอย่าง แต่ยังมีความทุกข์เจือปนอยู่เช่น เรามีความวิตกกังวลว่า ทรัพย์สินสมบัติที่เรามีอยู่จะถูกแย่งชิงหรือใครมาลักขโมย หรือกลัวว่าวันหนึ่งเนี่ย มันก็จะเสื่อม มันก็จะ ทรุดโทรม เนี่ย เป็นความทุกข์ที่อยู่ภายใน จิตใจมันก็ไม่โปร่งไม่โล่งไม่เบา เนี่ย ความทุกข์ที่แฝงอยู่ในความสุขอันเป็น ตัววัตถุเหล่านั้น หรือความทุกข์ความความทุกข์ ที่ปรารถนาจะได้วัตถุแต่มันไม่ได้ คือความอยากนั่นเองตัณหานี่พาให้เกิดทุกข์ นี่เหตุก็มาจาก ตัววัตถุเหมือนกัน ส่วนในทางจิตหรือนามธรรม พระอริยเจ้าทั้งหลาย ยกตัวอย่างพระอรหันต์ที่กล่าวแล้ว ความสุขของท่านนี่สามารถสุขได้ง่ายๆโดยไม่ต้องอาศัยวัตถุอะไรมากมาย เช่นการ เข้าสมาธิ การเข้าฌาน เสวยฌานอยู่ในความสุขอยู่ในสมาธิ เหมือนที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านบอกว่า เข้าฌานนานนับเดือนไม่กระเยื่อนเคลื่อนกายา มีความสุข กินกินวาตามีความสุขทุกวันคืนถือศีลกินวาตามีความสุขทุกวันวันคืนนั่นคือกินลมอยู่กับความสงบลมหายใจอานาปานสติ เนี่ยฌาน ฌานสี่ทำให้จิตนิ่งสงบ เรียกว่ามีที่อยู่วิหารธรรม วิหารสุข เป็นสุขที่เรียกว่าทิฏฐธรรมสุข สุขในปัจจุบัน เนี่ยตัวเนี้ย แต่ญาติโยม แม้เราไม่เป็นพระอรหันต์เราก็สามารถ เข้าถึงตัวนี้ได้นะ แต่ ต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติ สนใจในเรื่องของ สมาธิ และต้องทำบ่อยๆนะ ให้จิตของเรานั้น มีพัฒนาการยิ่งยิ่งขึ้นไป เหมือนกับผู้ฟังท่านไหนมี มีลูกอ่ะ มีลูกตั้งแต่เรามีลูกเล็กๆหัดให้เขาเดินให้เขา ใช้สิ่งของ พัฒนาการก็จะ เกิดจากการเรียนรู้ นั่น ที่เรามองเห็นด้วยสายตา แต่ภายในจิตนี่มันก็ลักษณะคล้ายกันตรงที่ว่า เมื่อเราฝึกหัดพัฒนาบ่อยๆมันก็จะมีความเชี่ยวชาญชำนาญยิ่งขึ้น แม้สภาพสังคมภายนอกมันจะเป็นอย่างไรแต่ว่าจิตใจภายในนั้นของเรา ก็จะมีการพัฒนายิ่งขึ้น นี่สำคัญมาก เมื่อสักครู่บอกว่าสังคมจะเป็นอย่างไร สังคมตอนนี้ ถามว่าเป็นอย่างไร มันก็ไม่เหมือนกันอีก แต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัด แต่ละประเทศ หรือว่าแต่ละ ทวีปของโลก คนเขาก็มีความสุขต่างกัน จำไม่ได้แล้วท่านผู้ฟังประเทศไทยนี้ก็จัดอันดับความสุขอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของโลก นะ น่าจะ ประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ ได้ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่าประเทศที่มีความสุขที่สุดนั้น น่าจะเป็นประเทศที่มีอากาศดี นะนิวซีแลนด์หรือว่าอะไรตามนออสเตรเลียนะ ประมาณนู้นแหละนะ เขาก็ไม่ได้เป็นเมืองพุทธนะแต่ทำไมเขามีความสุขกว่าประเทศไทย แต่ในขณะเดียวกันนี่ คนทั่วโลกเขาก็ยกย่องว่าคนไทยเป็นประเทศที่มีความสุขมาก เป็นอันดับแรกที่เขานึกถึง อย่างลองถามนักท่องเที่ยวว่า เมืองใดในโลกที่นักท่องเที่ยวอยากมามากที่สุด และสถิติคนมามากที่สุดก็คือกรุงเทพมหานคร ประเทศไทยนี่แหละ Thailand Land of Smile นี่แหละ เป็นประเทศที่คนบอกว่ามีความสุข ฉะนั้น การนำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาใช้ในวิถีชีวิตประจำวัน ก็เป็นธรรมะที่เราได้ยินได้ฟังกันบ่อยๆ ตั้งแต่เป็นนักเรียนแล้ว หรือว่า ผู้เฒ่ามีแก่ ที่มา วัดทุกวันพระหรือวันสำคัญทางศาสนาได้ยินกันอยู่เป็นประจำหรือพระสงฆ์องค์เจ้าท่านก็เทศน์ก็บอกกันอยู่เป็นประจำเช่น เรื่องของพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา สังฆวัตถุสี่ ทานปิยวาจาอัตตจริยาสมานัตตา ยังจำได้ไหมท่านผู้ฟังเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว ที่อาตมานำเสนอว่า วัดวัดหนึ่ง ของจังหวัดสงขลา ที่บอกว่าในช่วงการพรรษานี้มีญาติโยม มาเต็มศาลาตลอดเก้าสิบวันหรือสามเดือน เพราะว่า หลวงพ่อเจ้าอาวาสนี่ท่าน ปฏิบัติสังฆวัตถุสี่ ให้ทาน แจกของให้ ความสะดวกสบายกับญาติธรรมญาติโยมทั้งหลาย พูดจาอ่อนหวาน ไพเราะน่าฟัง แล้วก็ทำตนให้เป็นประโยชน์วางตนสม่ำเสมอ เนี่ย ก็เป็นสังคมที่น่าอยู่ รวมความว่าชีวิตของเราก็ต้องพัฒนาแม้ว่าเราจะอยู่ในสังคมแบบไหน ทีนี้การพัฒนาจิตพระพุทธเจ้าก็ได้ ตรัสแสดงไว้ครบถ้วนบริบูรณ์แล้ว เช่น การทำจิตของเราให้มีความปราโมทย์ เบื้องต้นนี้ทำจิตให้มีความ บันเทิงใจร่าเริงใจ แต่ไม่ต้องไปอาศัยสิ่งที่มากระตุ้น สิ่งกระตุ้นก็คือการไปเที่ยวการไปสถานบันเทิงอันนั้นกระตุ้น แต่ว่าความปราโมทย์นี่สามารถทำให้เกิดขึ้นในจิตใจได้ด้วยการทำบุญกุศลปราโมทย์มันก็จะเกิด ปีติความอิ่มใจความปลาบปลื้มใจในความสำเร็จหรือว่าความพอใจ แม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำประสบความสำเร็จ เราก็อาจจะมีความพอใจในสิ่งนั้นก็ได้ ปีติมันจะก็จะเกิด นะลองยินดีบ่อยๆฝึกมุทิตากับความสำเร็จของผู้อื่นบ่อยๆปีติตัวนี้มันก็จะเกิดง่าย ลูกหลานในบ้านในเรือน เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือการศึกษา หรืออะไรก็แล้วแต่ แม้แต่เรื่องเล็กๆที่บอกแล้ว เราก็ปีติยินดีได้ ประการต่อมาเรื่องของปัสสัทธิ ปัสสัทธินี่ก็คือความไม่ยึดติด ความผ่อนคลายนั่นเอง สุขภาพร่างกายของคนเรานี่ หลักๆสามอย่างนี้ควรจะมี คือ การรับประทานอาหาร ที่ถูกต้องถูกสุขลักษณะอนามัยและก็เพียงพอ ประการที่สองออกกำลังกายเป็นประจำ และประการสำคัญคือจิตใจไม่เครียด ใครมีครบสามข้อนี้ก็จะมีอายุยืน มี สุขภาพกายดีสุขภาพใจดี ก็ตรงกับคำว่าปัสสัทธิความผ่อนคลายไม่เครียด ในชีวิต ประการที่สี่นี้ตรงตัวเลย ความสุข ถามว่าความสุขมันมีลักษณะอย่างไร แล้วมันต่างยังไงกับ ข้อต้นๆที่กล่าวมา ไม่ว่าจะเป็นปราโมทย์ก็ดี ความ รู้สึก ร่าเริงหรือความรู้สึกอิ่มปิติก็ดี ปัสสัทธิความสงบใจก็ดี มันเป็นความสุขมันต่างกันยังไง มันน่าจะเหมือนกัน คือมันมีจุดต่างอยู่ตรงนี้ ความสุขนี้มันจะมีลักษณะเหมือนกับ ยกตัวอย่างนี้ดีกว่า ให้ญาติโยมเห็นภาพ เราปลูกต้นไม้เอาไว้ แล้วเรา รดน้ำพรวนดิน แม้ต้นไม้มันจะพูดไม่ได้ หรือว่าต้นไม้มีชีวิตตามหลักวิทยาศาสตร์ แต่ว่า เราสามารถสื่อได้ถึงจิตว่า ตอนขณะที่เรารดน้ำต้นไม้ที่เรารักนะ เราก็มีความสุขเราสบายใจเห็นไหม มันมันคล่องใจมันไม่มีอะไรมา มาขวางตอนนั้น ต้นไม้เองมันก็สัมผัสได้ ถึงน้ำที่รดลงมา มันก็รับความชุ่มชื่น เนี่ยเนี่ย ลักษณะของความสุข ที่อธิบายเป็นรูปธรรม สาธกยกเรื่องราวยก อุปมาอุปไมย ส่วนสมาธิ โอ้นี่ดีมาก สมาธิดีระดับสูงเลยทีเดียว จิตของคนที่มีสมาธินี่ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเป็นบาทฐานให้เกิดปัญญา ไม่มีอะไรมารบกวน สำคัญมากจะทำอะไรจะสำเร็จได้ก็ต้องใช้สมาธิ กิจการงานทุกอย่างก็ต้องมีสมาธิ ควบคู่กับสติ มีปัญญาด้วยเป็นสามเกลอ หลวงพ่อพุทธทาสใช้คำว่าสามเกลอ สติสมาธิปัญญานี่ ก็จะมีความประสบความสำเร็จ ในหลายๆด้านถ้ามีทั้ง สติสมาธิและปัญญา ตั้งแต่ปฐมวัยท่านท่านฟัง เราจะมองว่าธรรมะเป็นเรื่องของคนที่ บรรลุนิติภาวะ หรือว่าสามารถ เข้าใจสิ่ง ที่ได้ยินได้ฟัง แต่จริงธรรมะมันใช้ได้ทุกวัย เด็กๆก็มีธรรมะ นำธรรมะไปให้เขาใช้ได้ คือ สอนให้เข้าใจ วันก่อนอาตมาไปสอนนักเรียนที่โรงเรียนนะ แล้วก็โพสต์ลง เฟซบุ๊ก มี คุณครูเกษียณท่านหนึ่งบอกว่าดีมากเลย ที่โรงเรียน ให้พระไปสอนธรรมะนักเรียน ก็สังเกตว่าในนั้นนี่มีหลานของ คุณครูเกษียณท่านนี้อยู่ด้วย ปกติหลานคนนี้จะมีนิสัย ค่อนข้างที่จะเกเรก้าวร้าว แต่แรกมันเราว่า มันยาก มันก็อาตมาก็สอนนักหมอ นี่รู้ไหมโบเธอนี่ คนแต่แรกก็รู้ว่าจ้องดองนี่ปะนี่ เด็กมันไม่เคยได้ยินคำว่าจองดอง <laughs> เด็กรุ่นใหม่ แปลว่าอะไร ภาษาใต้ก็คือดื้อนี่ <laughs> หรือถ้าเป็นเป็นลูกวัวท่านว่า อย่างปัตตลุงเราต้องยกตัวอย่างวัว วัวมันดีติงวัวมัน มันมันกาดวิน <laughs> อะไร เอาไม่อยู่ ลักษณะอย่างนั้นของเด็กที่กำลังจะเป็นวัยรุ่น พอมีธรรมะเข้าไปนี่อาตมาไปสอน ปกติทุกๆคาบ ก่อนที่จะเข้าสู่ เนื้อหาสาระวิชาการความรู้ ก็จะให้เขาสวดมนต์ก่อน สวดมนต์เสร็จนั่งสมาธิ นั่งสมาธิแล้วแผ่เมตตา ให้ฟังธรรมะเล็กๆน้อยๆที่เขาพอจะเข้าใจเข้าถึง เนี่ยตรงเนี้ย พอญาติพี่น้องเขาเห็นผู้ปกครองเห็น ก็ชื่นชมอนุโมทนาว่าดีเลย ที่มีพระไปสอนที่โรงเรียน เนี่ยบอกว่า ธรรมะนี่ได้กับทุกวัย พระเจ้าตรัสว่ายังไงอาทิ กัลยาโนมัชเชกัลยาโนปริโยสานกัลยาโน เบื้องต้นท่ามกลางที่สุด ใช้ได้หมดเลย นะ แล้วเมื่อทุกคนนำธรรมะไปใช้นี่ ก็จะทำให้สังคมของเรา น่าอยู่มากยิ่งขึ้น ลดการเบียดเบียน ลดการแข่งแย่ง มีการเสียสละเพิ่มขึ้น และคนที่มีศีลนี่เขาก็จะ ปฏิบัติตัว ไม่ถูกหลอกด้วยและก็ไม่ไปหลอกคนอื่นด้วย นะ ถามว่าทำไมถึงไม่ถูกหลอก เพราะว่าศีลมันคุ้มครอง อย่างที่เขากล่าวว่าศีลข้อที่หนึ่ง คุ้มครองเรื่องของชีวิต ศีลข้อที่สองคุ้มครองเรื่องของทรัพย์สิน ศีลข้อที่สามคุ้มครองเรื่องของ ความ <coughs> เรียบร้อยความอบอุ่นภายในครอบครัว ความสามัคคี ศีลข้อที่สี่ควบคุมเรื่องของ วาจาคุ้มครองวาจา ให้เป็นวาจาสิทธิ์วาจาน่าเชื่อถือ ศีลข้อที่ห้า คุ้มครองป้องกันเรื่องของ สติสัมปชัญญะ ปัญญาให้เกิดบริบูรณ์ นะเพราะฉะนั้น ถ้าคนมีศีลมีธรรมก็ไม่ต้องกลัวต่อภัยอันตรายเพราะว่ามีธรรมคุ้มครอง อ้าวคนที่ปฏิบัติธรรมความสุขประเภทหนึ่งก็รู้จัก ปล่อยวาง แม้วันนี้เราอาจจะไม่ได้ปล่อยวางทั้งหมด แต่ว่าให้รู้จักคำว่าปล่อยวางบ้าง โดยเฉพาะเรื่องของโลกธรรมแปด ได้ลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศทุกสุขปรากฏสรรเสริญนินทา ให้มองว่าเป็นกฎธรรมดาถือว่าช่างมัน ถ้าทำได้อย่างนี้ เราก็จะ ลดละอัตตาทิฏฐิมานะและความสุขก็จะมีขึ้นมาเองไม่ว่าเราจะอยู่ในปฐมวัยมัชฌิมวัยหรือปัจฉิมวัยท่านผู้ฟัง เอาละเวลาของรายการก็มาถึงช่วงท้ายแล้ว ขออนุโมทนากับการติดตามรับฟัง ที่สุดนี้ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณงามความดี ที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญอบรมสั่งสมมา ขอจงรวมเป็นตบะเดชะ ปลวปัจจัยท่านคิดหวังสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ขอเทวดาผู้มีเหศักดิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงเล็งเห็นเป็นพยาน ให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ในพระพุทธศาสนาทุกทิพาราตรีกาล อ้าวก่อนจบรายการทิ้งท้ายอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ฟัง พรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่หกนี่ก็จะมีนักเรียน จากศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ วัดบ้านสวนควนมะพร้าว วัดเขาวงกงหราและวัดสุวรรณวิชัย จะมาเยี่ยมศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ของวัดบ้านสวนควนขนุน นะเวลาตั้งแต่เก้านาฬิกาถึงเที่ยง นะก็บอกบุญญาติโยม บางท่านก็ยกปิ่นโตยกชันมา